Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
สวัสดีครับวันนี้ RCMG นะครับ
go, go.
มีของเล่นใหม่มาอีกแล้ว เป็นการ์ดที่เราสั่งมาจาก Topps ประเทศอังกฤษนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นการ์ดอะไร นี้ยินดีนำเสนอเลยเนี่ยแบบ คือ เหมาะสำหรับลูกๆเรานะ ตัวเราก็ได้ นี่ มันก็คือ Topps อะไรนะ ดูแล้วกัน Topps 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 นี่ไง เป็น Topps Match Attax นี่เป็นชื่อของเราเองนะครับ Topps Match Attax โฟกัสเรียงเนี่ย Match Attax ชื่อเราเองนะ นี่ชื่อลูกชายผมวชิรพัฒน์ชัยมีสุข ฟึบ นี่ยังไงAttack 98 Defense 90นี่แล้วก็ชื่อแล้วก็รูปนะครับ แบบนี้ หนึ่งซองเนี่ยก็จะมีการ์ดอยู่ ลูกเราเนี่ยอยู่3ใบ ถ้าอยากสั่งก็สั่งได้นี่คือจาก Topps ของแท้นะครับ Match Attax เราการ์ดแบบเดียวกันนะ3ใบนี่ การ์ด3ใบนี้ ของลูกชายเรา Match Attax Topps Match Attax ไงเจ๋งไหม ที่ผมสั่งมา3แบบเลย อันนี้แบบที่1ใส่ sleeve ก่อนแล้วกัน sleeve แล้ว top load เราจะไปสะสมการ์ดนักกีฬาดังๆทำไม ลูกเราก็เป็นนักกีฬาอยู่เราก็ นี่ทำการ์ดลูก หรือทำการ์ดเราก็ได้ นี่ได้ไปแล้ว1คน Match Attax Match Attax รูปที่2ฟึบนี่ คนเดิมนะครับ คือเวลาเราทำเนี่ยเราส่งรูปไปแล้วก็ใส่ แจ้ง ไอ้ตัวนี้มานะฮะ98 92อะไรพวกนี้ใส่ได้ แล้วก็ชื่อนามสกุล ตำแหน่งแล้วก็ ราคา ซื้อขายนี่18ล้าน18ล้านปอนด์ 8 ล้าน ถ้าอยากทำแบบนี้ก็ นี่ inbox มาที่ Facebook RCMG ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ปริ้นมีวชิรพัฒน์ชัยมีสุข Topps Match Attax เดี๋ยวค่อยใส่ top load ร้านสุดท้ายที่เราทำมานี่ Heritage Merlin Heritage 95 นี่เป็นแบบนี้ จริงๆแล้วต้องหน้าเต็มๆอย่างเงี้ยนะ ที่เป็นที่การ์ดที่เขาทำมา นี่ก็ได้มา3ใบ Heritage 95 นี่ เป็นไง ไว้สะสมดิ นี่ rookie card rookie card rookie card ของแท้อย่างเงี้ย rookie card โอเค ใครอยากทำการ์ดแบบนี้ก็ inbox มาที่ RCMG ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมสั่งที่ Topps UK ให้ รอของก็ประมาณ 10-14 วันนะครับ แต่มันเป็นของแท้จาก Topps เลยนะ ไม่ได้ปริ้นเอง นี่ Topps Match Attax 3ใบ 3 action 2 3นี่ โอเค สวัสดีครับ อยากสั่งก็สั่งได้นะ